สำหรับวินัยนี้เป็นระเบียบที่ท่านหลายจะต้องปฏิบัติให้ครบทุกสิกขาบทซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งจะบกพร่องอะไรไม่ได้โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งผมจะพูดข้อวัดปฏิบัติบ,ตบางประการให้ฟังเป็นประจำวันคือก่อนที่จะพูดถึงวินัย <c oughs> ขอท่านหลายจงเป็นผู้ มีความประพฤติพร้อมสิบห้าอย่างในจรณะสิบห้าคือหนึ่งศีลสัมปทาถึงพร้อมด้วยศีลน,นี่หมายถึงว่าต้องปฏิบัติวินัยทุกสิขาบทเรื่องวินัยนี่คนรจะรัดตัวให้มากจะหาทางเลี่ยงไม่จะเกิดเป็นเปรตถ,ถ้าเป็นสัตว์นรก <c oughs> สองอินทรียสังวนระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจ อย่าสนใจกับอารมณ์ของความชั่วสามโพชนีมัตตัญญาตารู้จักประมาณในการกินอาหารแต่พอสมควรถือว่ากินเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปไม่ติดในรสอาหารไม่ติดในกลิ่นในสีสีชาคริยานุยโยกต้องมีการมีสติสัมปชัญญะประกอบความเพียรเพื่อความดีทรงอยู่ในจรณะ15บารมี10อยู่ตลอดเวลา 5. ศรัทธา,าความเชื่อในพระพุทธเจ้าด้วยปัญญาพิจารณาแล้วหกีลิมีความระอายถ้าเราจะละเมิดวินัยและธรรมะจงมีความระอายว่าเราเลวเจอตปะกลัวผลของความชั่วว่ามันจะเกิดทําให้ผลเดืมิก็ทําให้เกิดความเดือดร้อนแปดพาหุสัจจะฟังมากเรียนมากปฏิบัติด,ดีมาก เก้าสติเป็นผู้ไม่ลืมตัวอยู่เสมอสิบระลึกไว้ได้เสมอว่าเรามีข้อวัดปฏิบัติมีวินัยกี่สิขาหมดมีธรรมะอะไรที่จะต้องปฏิบัติสิบเอ็ดปัญญาใช้ปัญญาพิจารณาตามพระธรรมวินัยอยู่เสมอ <c oughs> และปัญญามาพิจารณาใกล้ควรความประพฤติของเรา12บสองปฐมฌานสิบสามทุติยฌานสิบสี่จตุฌาน ส,สิตาติยชาี่ผ้าจตุตชานสิ่งทั้งหลายทั้งหมดนี้ขอท่านนักพรตทั้งหลายปฏิบัติให้ได้ให้ครบถ้วนด้วยการตั้งใจปฏิบัติจริงไม่ใช่ว่าสักเข้าแต่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเพื่อหวังศาสนาเป็นบันไดก้าวเข้าไปสู่ความประกอบอาชีพ แล้วก็จงอย่าลืมคําว่านิพานัสสัชิกิริยายะเอตังกาสาวังกะเหตวานึ่แปลเป็นใจความว่าเรารับผ้ากาสาวพัทมาเพื่อทําให้แจ้งเสียงพระนิพพานข้อ,ขอนี้ต้องจําไ้เสมอแล้วก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่าประกอบวิิราคะอย่าประกอบวิเดโลภะอย่าประกอบวิเดโทสะอย่าประกอบวิโ,บโมหะ จงละอาการสิ่งทั้งสามรายการนี้ให้สลายตัวไปท่านจึงจะชื่อว่าเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนานี่มาว่ากันถึงพระวินัยที่ได้อนุสตร์แปดรายการที่พระอุปชาบอกย่นย่อมาเป็นนิสัยคือสิ่งที่จะต้องปฏิบัติสีและกรณียกิจกิจที่ควรจะเว้นสี่ พวีนัยนี่ต้องปฏิบัติให้ครบถ้วนทุกสิขาบทอย่างเคร่งครัดอย่าหาทางหลีกอย่าหาทางเลี่ยงและโทษแต่งการละเมิดพวินัยตัวยอย่างย่อๆได้บอกมาแล้วในตอนตอน้นท่านกล่าวไว้ในนวโกวาดว่าปัจจัยเป็นเครื่องอสเข้ามาประชิตมีสี่อย่างคือหนึ่งเที่ยวบินดาบาสองนุ่งห่ผมผ้าปางสกุล สามอยู่คนไม้สี่ฉันยาดองในน้ำหมุดเนาแต่ว่าเวลานี้ผ้าบาสกุลมีน้อยชาวบ,บ้านเขาถวายมากก็ไม่เป็นไรอยู่ยาเขามีขายเยอะก็ใช้ตามคนแล้วต่อไปท่านบอกว่ากิจที่ไม่ควรทำเรียกว่าอาการณียากิจมีสี่อย่างคือหนึ่งเสพเมถุนสองลักของเขาสาฆ่าสัตว สพูดพูดอุตอ,อตริมนุษธรรมที่ไม่มีในตนกิจสี่อย่างนี้ท่านบอกว่าบรรพิตทำไมได้ต้องขาดจากความเป็นวิสุทินี่ต่อไปสิกขาบทท่านบอกว่าสิกขาคือกิจที่บรรดาพระที่ต้องศึกษาจริงๆเมื่อบวชเข้ามาแล้วจะมีอยู่สามอย่างคือศีลสมาธิปัญญาศีล ก็หมายถึงว่าการสรํารวมกายวาจาให้เรียบร้อยเรียกว่าศีลก็ได้แก่สีข่ขาบทที่เรียกว่าวินัยท่านจะต้องครบท้วนทุกสีขาบทจงอย่าคิดว่าอย่างนั้นเล็กน้อยอย่างนี้เล็กน้อยตามที่สอนกันอย่างนี้ไม่เอาที่นี่ไม่ต้องการคนเลวเพราะปลดปลื้งความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนนี่ไม่เอา เต้าควาฝืนเมื่อไรจะถือว่าเป็นลูกไข่นะเมื่อบวชเข้ามาแล้วในพระพุทธศาสนาพ่อแม่ไม่มีสิทธิ่์ทีจะมาคัดคานถ้าจะขับจะไล่จะลงโทษเป็นเรื่องของพร,ระเบียบวินัยพ่อแม่ไม่มีส่วนและข้อต่อไปถ้าบอกว่ารักษาใจมั่นชื่อว่าสมาธิคือทรงอารมณ์ละจากนิวรณ์ห้าประการให้จิตเป็นฌานอยู่เป็นปกติสำหรับ ปัญญาทั้งบอกว่าการรอบรู้ในขันห้าคือเห็นว่ารูปเวทนาสัญญาสสงขานวิญญาณไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอารมณ์เราไม่ติดอยู่ในกายเราไม่ติดอยู่ในกายอื่นไม่ติดอยู่ในวัตถุทุกสิ่งทุกอย่างในโลกอันนี้ชื่อว่าเป็นเป็นปัญญาเป็นกิจที่พระจะต้องศึกษาพระจะต้องทํากันเป็นปกติ ในข้อต่อไปท่านกล่าวว่าโทษที่เกิดจากความละเมิดที่ข้อที่พระพุทธเจ้าห้ามเรียกว่าอาบัติอาบัติก็คือความชั่วท่านละเมิดอะไรท่านก็ชั่วเหมือนนั้นสิขาบทใดก็สิขาบทอันนั่นแหละแต่และสิขาบทย่อมมีโทษสําหรับท่านอยู่เสมออาบัตินั้นมีชื่ออยู่เจ็ดอย่างคือประราชิกหนึ่งสังคาดิเศษหนึ่ง ทนในใจหนึ่งปาจิตตีหนึ่งปาจิเทศนิยะหนึ่งทุกกฎหนึ่งทุกภาสิหนึ่งแต่ละอย่างของสิขาบทก็เป็นโทษต้องลงนรกแล้วก็เป็นเปรตเหมือนกันนี่คำอธิบายของท่านว่าปาราชิกนั้นพิสุต้ตองคนแล้วต้องขาดจากความเป็นพิสุพ้นเลยปวดอีกใหม่ก็ไม่ขึ้นมาเป็นบปาราชิกแล้วไปบวชใหม่ก็ไม่เป็นพระ ถ้าไปร่วมสังฆกรรมทุกอย่างสังฆกรรมเขาเสียหมดการบวชพระก็ไม่เป็นพระนี่สังฆาดิเศษนั้นต้องเขาแล้วต้องอยู่กรรมจึงจะพ้นได้กรรมปริวาทตทกรรมก็อย่าอยู่ซะเลยดีกว่าไม่ให้มันเป็นซะเลยราชิกเราก็ไม่เป็นสังฆาดิเศษเราก็ไม่เป็นถ้าขืนเป็นจุดใดจุดหนึ่งก็หมายถึงว่าต้องลงนรกท่านบอกอีกห้าอย่างนั้นเมื่อต้องเขาแล้ว แสดงต่อหน้าสง์หรือคณะพระวิษุรูปใดรูปหนึ่งก็ควรได้อันนี้ไม่จริงคำว่าพ้นนี่ไม่จริงเป็นแต่เพียงยับยัง้งดูตัวอย่างภาษาบาลีที่แสดงอบัตว่านปุนในวังกริตสามิข้าพเจ้าจะไม่ทําอย่างนี้อีกนะปุนในวังพาดิสามิข้าพเจ้าจะไม่พูดอย่างนี้อีก นาปุนิวังจินเดยสามิข้ไปเจ้าจะไม่คิดอย่างนี้อีกแล้วการที่พวกท่านนั้นหลายสแสดงอบัตรมาทำใหม่หรือเปล่าถ้าทำใหม่ก็เรียกว่ายังสร้างความเลวอยู่ตอนนี้ส่วนที่ทำไปแล้วจะถือว่าแสดงพ้นมันก็ไม่ได้ตัวอย่างที่ผมพูดไว้ว่าวันนี้เราขโมยของชาวบ,บ้านเขาแต่วันพรุ่งนี้เราเห็นว่าการขโมยเป็นของไม่ดี มันมีโทษแล้วก็เลิกเป็นคนขโมยเสียไต้โทษที่เราขโมยแล้ววันนี้มันพ้นเงื่อมือกฎหมายไหมนั่นก็ยังต้องผิดตามตัวบทกฎหมายที่เขาวางไว้เพื่อลงโทษเรื่องพระวินัยก็เหมือนกันทุกสี่ขาบทที่บอกว่าแสแดงแล้วก็พ้นนั้นไม่ใช่แสแดงแล้วพ้นเป็นการยับยั้งตัวเองที่ชั่วมันก็ชั่วแล้วนรกเปิดคอยเราอยู่แล้ว ความเป็นเปรตก็เปิดคอยเราอยู่แล้วตามที่นิท้องนิทานตัวอย่างตามที่บอกมาเนื้อการที่บีสุจะต้องอบัตินั้นจะมีหกอย่างคือหนึ่งต้องด้วยไม่ละอายหนึ่งมีไหมความว่ารู้แล้วว่าสิ่งนี้มันจะเป็นอบัติแต่เราก็น่าด้านพอใจด้านพอไม่มีความละอายก็ลาละเมิดนี่ก็ต้องด้วยไม่รู้ว่าสิ่งนี้เป็นอบัติหนึ่ง นี่จงอย่าลืมว่าแม้แต่บวชเข้ามาหนึ่งนาทีท่านถือว่าต้องรู้พระพว,วินยัยเหมือนกับคนในประเทศทั้งหมดที่ไม่เคยเรียนกฎหมายเขาก็ถือว่ารู้กฎหมายถ้าทําผิดแล้วก็มีโทษนี่ว่าท่านจะบอกว่าผมไม่รู้เพราะเป็นอบัติอันนี้ให้อาภัยไม่ได้เพราะว่าตาวินัยบังคับไปแล้วว่าต้องเป็นแล้วก็ต้องถูกลงโทษ ถ้าขืนใช้แบบนี้อีกก็จะถูกไล่ไปอย่างพระที่มาจากนครสวรรค์มีลีลาอ้างว่าไม่รู้บ้างอ้างว่าไม่มีบ้างทางั้งๆที่เป็นคำสั่งคนอื่นเข้าไปเข้าไปกันหมดแต่องนั้นมีลีลาหนักก็เลยต้องบังคับให้ไปนี่ต้องด้วยสงสัยแล้วขืนทำความจริงอาจสิ่งนั้นอาจจะไม่เป็นอบัติแต่ว่าสงสัยว่านี่มันจะเป็นแลอไม่เป็น สมมติว่าของให้เราจะฉันต้องรับไปเคนก่อนแต่บางทีเขาไปเคนไม่แล้วลืมไปไม่ลืมไปมาสงสัยอน,นี้ไปเคนแล้วหรือยังเนาะมันก็ไม่เลยไม่แน่ใจตัดสินใจไปเคนแล้วหรือยังก็ช่างเอาน,น่คิดว่าค่าถ่ายคงจะไปเคนแล้วก็เลยฉันอันนี้ก็เลยต้องอบัตรเพราะสงสัยแล้วนั่นบอกว่าต้องด้วยสําคัญว่าควรในของที่ไม่ควรหนึ่ง ในของที่ไม่ควรจะทําไม่ควรจะประพฤติไปทําเขาอันนี้ต้องอบัตก็ถูกต้องแล้วต้องว่าสมุต้องด้วยสําคัญว่าไม่ควรในของที่ควรหนึ่งแต่ความจริงของในควรทําได้ไม่ไม่ผิดระเบียบไม่ผิดวินัยตัวสงสัยคิดว่าไม่ควรแต่ขืนทําก็เลยต้องเพราะการสงสัยข้อนี้อีบริการหนึ่งต้องได้ลืมสตินี่คําว่าลืมคําว่าเผลอไม่มีในพระ ถ้าหากว่าท่านมีเจรณะสิบห้าครบถ้วนท่านมีบารมีสิบครบถ้วนท่านมีที่บายครบถ้วนท่านมีพรหมหารสี่ครบถ้วนแล้วเรื่องอาบัตทั้งหลายทั้งหมดนี้มันจะมีได้ยังไงข้อว่าสีและสมถาเราถึงพร้อมด้ศีลก็หมายเึง่ว่าเรามีสิขาบททุกสิขาบทครบถ้วนและอะไรมันจะมีขา,าดเนศีล นี่ท่านว่าต่อไปว่าข้อที่พระพุทธเจ้าห้ามซึ่งยกขึ้นเป็นสี่ขาบทที่มาในพระปาติโมกข์หนึ่งไม่ได้มาในพระปาติโมกข์หนึ่งที่มาในพระปาติโมกข์ก็ดูที่เร,รากําลังศึกษากันอยู่ที่ไม่ได้มาในพระปาติโมกข์ท่านเรียกว่าพิสมาจารย์เป็นข้อวัดปฏิบัติที่เป็นการเกี่ยวกับจริยาและมัญญาตอันนั้นละเมิดเข้าก็เป็นอบัติมีโทษเหมือนกัน สิขาบทที่มาในพระปฏิโมกค,คือปรราชิกสี่สังคาดิเศษที่สามอนิยตสองนิจสกีปาจิตีสามสิบปาจิตีเก้าสิบสองปฏิเทสนิยสี่เซคิจวัตเจ็ดสิบห้ารวมเป็นสองรอยี่สิบนับทั้งที่อันแอน,นับทั้งอธิกรณะสมถะด้วยเป็นสองรอยี่สิบเจ็ดนี่มาว่ากันทั้งตัวสิขาบท ประราชิกนี่แปลว่าผู้พายใครต้องเขาแล้วต้องขาดจากความเป็นพิสูจน์ทันทีถึงแม้ว่าจะไปบวชใหม่ก็ไม่ชื่อว่าเป็นพระเนื้อท่านที่ต้องประราชิกแล้วไปร่วมอุโบสถสังกกรรมสังฆกรรมเขาก็เสียไปรับกระถิงสังกกรรมในการะิงก็เสียเข้าไปบวชพระสังกกรรมในการบวชพระก็เสียเข้า,ขาในพานสังฆกรรมในพานาก็เสีย ก็สําคัญนี้เข้าไปบวชพระพระของเขาไม่เป็นพระกลายเป็นเนรไปแล้วก็พระพวกนั้นไปกินกับพระเป็นนอนกับพระโมย่างนี้ลงนรกเป็นแถวมีดามันดาที่ลูกบวชเข้ามาก็ชื่อว่าลงทุนซื้อนรกเพราะว่าเข้าใจว่าลูกเป็นพระลูกเองก็เข้าใจตัวเองว่าเป็นพระเพราะมีอุปชามีโคโสวดมีพระอันดับ แต่บางเอิญมีพระที่ต้องอบัตประราชิ็เป็นนั่งเสกหนึ่งองหรือว่ามีพระที่ต้องอบัตสังคาดิเศกเข็นนั่งหนึ่งองค์อย่างนี้สวยหม,หมดดีนี่สำหรับประราชิกแต่บอกว่ามีสี่สิคราบทมดคืนหนึ่งพิสุเสพมีถุนต้องอบัตประราชิกคําว่าเสพมีถุนธัรมหมายการในร่วมเพศระหว่างชายกับหญิง <c oughs> จะเป็นทวารเบาก็ดีเป็นทวารหนักก็ดีทวารปากก็ดีทั้งนี้รวมทั้งสัตว์ติบฉานด้วยเมื่อร่วมแล้วให้องค์อวัยวะล่วงล้ำองค์กำเนิดก้าไปเพียงแค่มาเล็กงาเดียวก็ต้องเป็นอันบัติทันทีสองเบสุเถ้าอของที่เจ้าของไม่ให้ได้ราคาตั้งแต่ห้ามาศกขึ้นไปต้องอับัตรประราชิกของที่เขาไม่ให้ไม่ได้รับอนุญาตถือด้วยการแห่งขงโมย จงอย่าใช้คำว่าวิสาสะถ้าเราจะเลวแบบนั้นไม่ได้ในเมื่อยังไม่รับอนุญาตจะใช้คำว่าวิสาสะจะของจะยินดีนั่นไม่ได้ผมไม่ให้อภัยในข้อนี้เขามักจะสอนกันว่าถ้ารู้จักกันแล้วก็ถือวิสาสะในฐานะที่ชอบพอกันอันนี้ไม่ใช่เร็วมาก <c oughs> เว้นอันว่าเจ้าของเขาไม่ให้จ้าเป็นของส่วนบุคคลก็ตามเป็นของส่วนกลางก็ตาม ถ้าของส่วนกลางต้องรับอนุญาตจากผู้มีอำนาจบังคับบัญชาควบคุมก่อนถ้าขข้นไปทำเข้าต้องอาบัดตามนี้ห้ามาศกเท่ากับราคาหนึ่งสลึงแต่ผมว่าจะวว่แต่หนึ่งสลึงในครึ่งสตางตังแาว่าท่านมีเจตนาเป็นขโมยสินห้ามันไม่มีแล้วและวสินสองี่สิบจจะมีได้ยังไง นี่มันไม่ต้องมาต้าราคาห้ามาศกแม้แต่ขี้บุรีนิดหนึ่งถ้าทราบว่าท่านขโมยผมก็อยกขอให้ท่านออกจากเขตของ้ากาสาวพัดทันทีเมื่อคนเร็เวๆนักบทเร็เวๆอย่างนี้ไม่ควรจะอยู่ในขอบเขตของพระศาส,สนาในเรื่องเกี่ยวกับของเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ยพระขาดจะความเป็นพระกสมากเพราะบราชิกทุกสิขาบท สิขาบทที่สาคัญที่สุดก็เรื่องกเกี่ยวกับการเงินได้ของที่เขาไม่ให้เนี่ยสิขาบทที่สองพลดกันมามากเรื่องข้อที่หนึ่งเกี่ยวกับคนข้อที่สามเกี่ยวกับการฆ่าคนข้อที่สี่เกี่ยวกับการโอ,โอ้อดอันนี้ทํายากละเมิดยากเพราะเกรงว่าเขาจะไม่เชื่อถ้ารู้ว่าเขาไม่เชื่อไปทําเข้ามันก็เดือดร้อน ตอนนี้มาสิขาบทข้อที่สามพิสุแกล้งฆ่าม,มนุษย์ให้ตายต้องประราชิกข้อนี้ต้องมีเจตนาเป็นการแกล้ง,ลงถ้าไม่เขาต้องตายไปถ้าไม่มีเจตนาสมมติว่าฆ่าศึกเข้ามาบังเอิญพระท่านมีปืนปืนนี่ถ้าใครถือไว้ถือว่าเป็นอนามาตยังไม่ถึงว่าปรับอบัติแน่นอนอนามาตแปลว่าไม่ควรจับ ถ้าความจําเป็นมันเกิดขึ้นใครข้าปืนมาวางไว้ฆ่าศิกย์ต่ผู้ร้ายจะเข้ามาฆ่าท่านท่านหยิบขึ้นไปยิงตั้งใจจะยับยัง้งตั้งใจจะยิงขายิงแขนยิงขู่ไม่มีเจตนาจะฆ่าให้ตายบังเอิญไปถูกตายเขา้าไม่ต้องอบัติประราชิกอันนี้ผมขอว่าไว้สสันส้นๆนี่สำหรับสิ่ขาบทข้อดีสี่การอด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 อตริมนุษยธรรม คือทำมันยิ่งที่ไม่มีในตนต้องบัตประราชิกนี่หมายความว่าเราไม่ได้ฌานเข้าใจว่าได้ฌานเราไม่ได้เป็นพระอริยเจา้าคิดว่าเป็นพระอริยเจา้าหรือไม่ได้เป็นแต่ไม่ได้คิดอวดเขาคิดว่าการอวดเนี่ยมันจะมีลาบสการะมากเขาจะได้มีความเคารพนับถือมากอวด,ด้ดยเจตนายอย่างนี้ท่านบอกว่าเป็นบัตประราชิก ท่นนี้มาสังฆาดิเศษท3สมสังฆาดิเศษนี้ต้องพันแล้วต้องอยู่ปริวาสกรรมจึงจะพ้นผมขอร้องว่าทุกท่านอย่าเป็นมันเลยอบัต <c oughs> แต่ขืนพร้อมที่อย่าเป็นอบัตก็สแสดงว่าท่านไม่ใช่พระพระแปลว่าผู้ประเสริฐนะครับจรณะสิบห้าเรามีครบพระจะไม่กลัวอะไรกับเรื่องอบัติ ศีลเราสมถะเราถึงพร้อมในศีลสี่สขาบททุติขาบทแลาปฏิบัติได้ครบมันก็ไม่มีอบัติบารมีสิบถ้าเรามีไว้ครบอบัิมันก็ไม่มีแล้วก็ส,สังโยศสิบขอโทษไม่ใช่สังโยชนเรามีหันสี่ถ้าเรามีอบัิมันก็ไม่มีอิทิบาทสี่ถ้ามีครบไม่มีอะไรเป็นเครื่องหนักใจคําว่าหนักไม่มี นี่สำหรับสังขารดีเศษนี่มีสิบสามข้อทำว่าว่าอย่างนี้คือหนึ่งพิสุกแกล้งทำน้ำอสุจิให้เคลื่อนต้องสังขารดีเศษต้องมีเจตนาแกล้งให้มันเคลื่อนถ้าไม่มีเจตนาแกล้งให้เคลื่อนมันเสียดสีกับผ้าเคลื่อนเองอันนี้เป็นเรื่องของมันสองพิสุมีความกำหนัดอยู่จับต้องกายหญิงต้องสังขารดีเศษนี่หมายความว่าต้องมีความกำหนัดอยู่นะ ถ้าไม่มีความกหนัดอยู่ไปชนกันเข้าจับโดยไม่มีการตั้งใจไม่มีความกำนัดไม่ต้องอาบาิสิข่ขาหมนี้ทั้งนี้ก็ต้องคิดว่าถ้าบาังเอิญอยู่กันคนเดียวมีสตรีบางคนแกนถึงกับจะตายชักดิ้นชักงอเมีันตรายถ้าไม่ช่วยแกตายแล้วก็มันจำเป็นจะต้องจับก็จับได้แต่ว่าอย่ามีจิตก,กำนัดก็แล้วกัน <c oughs> ถ้าหากว่าไม่จาเป็นมันก็ไม่ควรทาอย่างนั้นเพราะโลกเขาจยาติเตียนก็ดีสามบิสุมีความกําหนัดอยู่พูดเกี่ยวหญิงตตอสังฆาดิเศษรักอยากใช้เขารักพูดเกี่ยวยกมือทําท่าเกี่ยวเขียนหนังจดหมายเกี่ยวสแสดงนี้ไม่เกี่ยวมีโทษเท่ากันไม่มีทางหลีกเลี่ยงเปรียบบัตรเหมือนกัน สี่พิสุมีความกำหนัดอยู่พูดลอยห,หญิงบำเรอโดนต้นไดการต้องสังขาดิเศษนี่ยังไม่ได้บำเรอนะเป็นเพียงล่อพูดล่อให้บำเรอต้องสังขาดิเศษบอกว่านี่ขอฉันจับนิดสิฉันเป็คองหน่อยสิอะไรก็ตามตามลีลาของขรวัตพูดในเขาบำเรอแต่ยังยังไม่ถึงกับบำเรอแค่พูดเอาเขาแล้ว ข้ทอที่ห้าวิสุทธิชักสื่อให้ชายหญิงเป็นผัวเมียกันต้องสังฆาดิเสรนี่คนที่เขายังไม่ได้เป็นสามีเป็นพัญญากันถ้าเราไปทำอย่างนั้นเป็นการชักสื่อต้องสังฆาดิเสรแต่ว่าถ้าสามีพัญญากันเขาแตกแล้วกันเขาแตกกลาวกันไปช่วยพูดให้เขาดีกันกลับคืนมาสู่อ้อมอกเส้นกันแลกัน อย่างนี้ถือว่าเป็นเมตตาไม่ต้องสังคารดีเสดตามสิขาบทนี้หกวิสุทธิสร้างกุณดีที่ต้องก่อระบกได้ปูนและดินซึ่งไม่มีใครเป็นเจ้าของจำจะต้องจำเพาะเป็นที่อยู่ของตนต้องทำโดยประมาณคือโดยยาวเพียงสิองคืบพระสุคตโดยกว้างเพียงแค่เจ็ดคืบก็ยาวสิบสอศอก กว้างเจ็ดศอกวัดในรูปไหนและต้องให้สงสาต,ต้องให้สงสแสดงที่ให้ก่อนถ้าไม่สงสแสดงที่ให้ก็ดีถ้าไม่เกินประมาณก็ดีต้องสังคาดิเศษนี่หมายความว่าเป็นที่อยู่เฉพาะไม่เหมือนกับที่พวกเราทํากันที่พวกเราทํากันนี่ทําเป็นส่วนสาธารณประโยชน์ไม่ต้องโดยสิ้าบทนี้เจ็ด ถ้าที่อยู่ซึ่งจะสร้างนั้นมีทายกเป็นเจ้าของทำให้เกินประมาณนั้นได้คือจะทายกเขอนุญาตแต่ต้องให้สงแสดงที่บก่อนถ้าสงไม่แสดงที่ยาก่อนต้องสังขาริเศษหมายความว่าสงรับรองนขขึ้นสังกัดตน,นเองในการแสดงที่นะอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแปดภิคุสุกโกรตแกล้งโจทย์พิสุอื่นด้วยบัตรประราชิกไม่มีโมลต้องสังขาริเศษ นี่พวกเราเราก็เคยโดนกันมาแล้วนะนระมัดระวังให้ดีจะไม่พูดพล่อยๆเขาถ้าสงสัยอย่าเพิ่งพูดต้องจับให้มันคันให้ตายให้มันแน่นนอนจึงค่อยพูดแต่การโจทย์ลอยการบอกอวบช่วยหยาบแกเขาพิสูนอื่นแกคราวาสก็ต้องเป็นอวบต้องระวังให้ดีเก้าพิสูุโกรธเคืองแกล้งหาเล่โจทย์พิสูุนอื่นดยอบัตรประราชิกต้องสังฆาดิเศษ <c oughs> อันนี้เขาไม่ได้เป็นอบับ แล้วกแกล้งหาเรื่องซะเขาจะได้มีโทษตามนั้นแทนนี่เขาจะมีโทษแทนนี่เขาจะเสียชื่อเสียงให้เราเองกับมีโทษสิบสิกพิสุภาคเพียนเพื่อดำลายสงให้แตกกันพิสุอื่นห้ามไม่ฟังสงสวดกรรมคือแนะนำประชุมพร้อมกันให้ละข้อประพฤตินั้นถ้าไม่ละต้องสังฆาดิเศษนี่หมายก็อายุให้เขาแตกกันยุให้รำทำให้รัวก็พอเข้าใจนะ 11บเอ็ดมิสุประพฤิตามบิสุผู้ทำลายสองนั้นที่สุอื่นห้าหมไม่ฟังสงสวยกรรมเพื่อใ้ละข้อที่พุทนั้นถ้าไม่ละต้องสังฆาดิเศษนี่ตามเขาก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าอธิบายสียเวลาแบบเปลา่าอิกสองมิสุว่ายากสอนยากทิ่สุอื่นห้าหมไม่ฟังสงสวยกรรมเพื่อจจละข้อที่ประพฤตินั้นถ้าไม่ละต้องสังฆาดิเศษ ก็ไม่ยากนะสิสามีสุป,ปทุทสลายแต่กูลคือระจบกระหัตการระจบกระหัตก็ถือว่าทําลายแต่กูลปทุทสลายแต่กูลของพระพุทธเจ้าสงขับไล่เสียจากวัดกลับว่าติเทียนสงพิสุอื่นห้ามไม่ฟังสงสวดกรรมเพื่อละข้อพระพุทธนั้นท่าไม่ละต้องสังขารดิเศษคําว่าสวดกรรมก็หมายถึงว่าไปชมพร้อมเพรียงกันอ่าแล้วก็ชี้แจงให้ทราบ ตอนนี้สําหรับบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องรักษาสิขาบททุกสิขาบทอยู่ในวงแคบขอได้โปรดอย่าหาทางหลีกอย่าหาทางเลี่ยงอย่า,า,า,ยยานิครูบายอาจารย์ท่านหลายมักจะชอบสอนกันว่าทําอย่างนั้นพ้นทําอย่างนี้พ้นทําอย่างนี้ไม่มีโทษทําอย่างนั้นไม่มีโทษถ้ามีอารมณ์จิตอย่างนั้นแล้วก็จะมานั่งบทเป็นพระทําไมเราก็ไปเป็นฆราวาสจะดีกว่า เราสำหรับวันนี้การแนะนำในเรื่องขบวนไหนก็ขอ,อยุติวัต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่บรรดาเพื่อนสาธรมิกาทาั้งหลายสวัสดี